ภาวะที่เป็นก่อนทำประกันหมายถึงอะไรนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านตอนที่ทำประกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเจอ notice นะครับของบริษัทประกันประมาณว่าเจอภาวะที่เป็นก่อนทำประกัน เช่น เจอภาวะเบาหวาน เจอภาวะเจ็บหน้าอก เจอภาวะก้อนเนื้อที่เต้านมอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นอาการของโรคหรือว่าภาวะสุขภาพที่เป็นก่อนวันที่เราทำประกันสุขภาพนั่นเอง คราวนี้ส่วนที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเรายังไม่มีผลตรวจอะไรยังไม่ได้ตรวจอะไร แต่ว่ามีแผนที่จะทำประกันสุขภาพก็แนะนำว่าให้ทำประกันสุขภาพก่อน แล้วก็รอระยะเวลาประมาณสัก หกเดือนนะครับ สี่ถึงหก เดือนจึงจะค่อยไปตรวจสุขภาพอันเนี้ยทางลูกค้าก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น คราวนี้ย้อนกลับมาว่าสมมุติถ้ามันไม่ทันแล้วล่ะ ฉันตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซื้อประกันแล้วก็มีภาวะนี้ไปเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเราทำไปเรียบร้อยแล้ว ให้รอประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี พอรอ หนึ่งถึงสอง ปีปุ๊บภาวะของโรคหายเรียบร้อยแล้ว ยุติการรักษาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถขอใบรับรองแพทย์มายื่นให้กับบริษัทที่คุ้มครองเรานะครับ หรือเราเอาเอกสารดังกล่าวเนี่ยไปเปรียบเทียบกับบริษัทประกันบริษัทอื่นๆ เพื่อดูว่าข้อเสนอบริษัทประกันบริษัทไหนที่ดีที่สุดสำหรับเราครับ